วันนี้ก็จะเริ่มด้วยข่าวแรกก่อนเลยทีเดียวนะฮะเมื่อน้องๆมาเราก็ต้องพาให้น้องๆได้ไปรู้จักกับคุณตานะครับ
ค่ะ ไปคุณให้น้องๆรู้จักกับคุณตาเลย
ให้รู้ว่าคุณตานี่ยังสุดยอดยังเด็ดขาดอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
แม้ตาจะอายุมากแล้ววันนี้เป็นสังคมผู้สูงอายุแต่ตาวัย แปดสิบเจ็ด ปียังคงขายก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสูตรโบราณอยู่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ คุณตาวัย แปดสิบเจ็ด ปีนี่ขายก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยโบราณโดยใช้ใบตองห่อก๋วยเตี๋ยวขายนะครับแล้วก็ขายมานานกว่า ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่เห็นเนี่ยนะครับก็คุณตารุณนะครับอาอาคุณตารุณจำนวนอายุ แปดสิบเจ็ด ปีอยู่ที่หมู่สองตำบลปากน้ำอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับขายก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสูตรโบราณมานานกว่า ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ
ค่ะ
คุณตารุณเนี่ยเริ่มขายแต่ตอนอายุ สามสิบห้า ปีนะขณะนั้นเนี่ยขายแค่ชามละ ห้า บาทเองนะครับมาปัจจุบันนี่ชามหนึ่งก็ขยับขึ้นมาเป็น
อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทแล้วนะครับแต่คุณตาก็ยังคงใช้ใบเตยเนี่ยครับห่อแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงก็คือห่อแต่พอดีพอดี
อ๋อ ใบตองใบตองอาจารย์
อ่าโทษทีนะ ใบตองโทษทีนะใช้ใบตองไม่ใช่ใบเตยใบตองนะครับห่อแบบเศรษฐกิจพอเพียงคือห่อแต่พอดี
ค่ะ ค่ะ อืม
ห่อยังมีเหตุผล
ค่ะ
ห่อยังมีภูมิคุ้มกันนะครับ
ค่ะ
ก็หมายความว่าห่อแล้วต้องไม่ให้แตกออกมานะครับ
อ๋อ
แต่มายังมีเหตุผลก็คือต้องรู้ว่าตรงไหนควรห่อตรงไหนไม่ควรห่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้มันพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
ค่ะอาจารย์
คุณตารุณบอกว่าลูกหลานเคยบอกแล้วว่าให้เลิกขายได้แล้วแต่คุณตาเองบอกยังไม่อยากเลิกขายเพราะว่ายังมีแรงอยู่อยากจะทำต่อการขายก๋วยเตี๋ยวก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงเพราะถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวคุณตาก็ยังบอกเลยว่าจะขายต่อไปจนกระทั่งทำไม่ไหว
อืม ค่ะ โอ้โห
แปดสิบเจ็ดยังเดินคล่องเลยไหมเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
แปดสิบเจ็ด คล่องแคล่วมาก
โอ้สุดยอดมาก
ค่ะอาจารย์คะเห็นอาจารย์บอกว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยโบราณ
นะฮะ อืม
มันต่างจากก๋วยเตี๋ยวปกติยังไงคะอาจารย์
คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยนะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับบางทีเวลาเราไปทานก๋วยเตี๋ยวมันจะมีหลายแบบด้วยกันแต่ประเภทหนึ่งที่คนจะสั่งแล้วก็จะต้องมีเขียนไว้ชัดเจนก็คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยและถ้าเป็นสูตรโบราณเนี่ยนะครับพวกเราจะต้องจำได้เลยสูตรโบราณนี่จะมีอะไรรู้ไหมฮะถั่วฝักยาว
ค่ะ อะไรคะ อ๋อ เมื่อกี้เห็นคุณตาหั่นอยู่
อ่าถั่วฝักยาวสดๆเลยนะเขาจะซอยนะครับ
สไลด์อ่า
อ่าเสร็จแล้วก็ใส่ถั่วลิสง
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วที่สำคัญที่สุดคือน้ำตาลที่ใส่เนี่ยเขาจะใช้น้ำตาลปี๊บนะครับไม่ใช่น้ำตาลทรายก๋วยเตี๋ยวโดยทั่วๆไปเดี๋ยวนี้เวลาจะเติมหวานปั๊บเนี่ยนะฮะน้ำตาลทรายสาดๆกันไปหรือที่เวลาที่อยู่ในพวงเวลาเติมเครื่องปรุงเห็นไหมจะเป็นน้ำตาลทราย
อ๋อ ใส่น้ำตาลทราย ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสูตรโบราณเขาจะใช้น้ำตาลปี๊บเขาจะเขาเรียก้ว่าเคี่ยวนะฮะเสร็จแล้วคนที่ปรุงเนี่ยครับก็จะตักน้ำตาลที่เคี่ยวเสร็จแล้วนี่ใส่ลงไปรสชาติมันจะอีกแบบหนึ่งเลย
โอ ค่ะ อืม เออ
และที่สำคัญเวลานั้นก็ใส่มะนงมะนาวตามสูตรของเรานะครับ
ค่ะ
มีมะนาวเปรี้ยวๆสักนิดหนึ่งนะครับบีบใส่เข้าไป
อ๋อแทนการใส่น้ำส้มใช่ไหมคะ
อ๋อได้ไหมฮะแล้วขอโทษที่มีความเผ็ดอยู่ในตัวเนี่ยนะสดโอ้โหมันอร่อยจริงๆนะครับ
ค่ะ โอ้โห อาจารย์
ฮะ
มาพูดถึงก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ท้องร้องน้ำลายมาละ
อ่า ครับ
จบจากก๋วยเตี๋ยวใครที่ไปสุโขทัยอาชวนนิดหนึ่งใครที่ไปสุโขทัยไปอุดหนุนคุณตารุณได้นะคะ
อ่า
ขายอยู่ที่ตำบลปากน้ำ
ที่สวรรคโลกนะครับ
สวรรคโลกเดินทางไปได้